สวัสดีครับ พีเพนะครับ พีเพจะมารีวิวข้อดีหลังใช้งานกับเจ้าตัว Redmi Pad 2 กับแท็บเล็ตที่สเปคให้มาจัดเต็มจริงกับราคาที่โคตรคุ้มจาก Xiaomi ซึ่งพี่ทำการกดสั่งซื้อตัวนี้มากับราคา 3,890 บาท ราคาเต็มคือ 5,999 บาทนะครับ พี่จะขอแนบลิงก์ในการสั่งซื้อที่พี่ทำการกดสั่งซื้อตัวนี้มานะครับ เป็นเครื่องศูนย์ Thai ประกันศูนย์ Thai นะครับ ตอนนี้พี่ให้ใต้คลิปนี้หรือที่ตะกร้าสินค้านะครับ ปลอดภัยในการสั่งซื้อแน่นอนนะครับ บางครั้งนะครับ ราคาอาจจะขึ้นนะครับ หรือว่าบางครั้งนะครับ ราคาอาจจะลง แนะนำว่าให้กดเช็คราคาล่าสุด แล้วก็โปรโมชั่นล่าสุดนะครับผม ตอนนี้พี่ให้ใต้คลิปนี้ทางแอปฟ้าหรือแอปส้ม หรือที่ตะกร้าสินค้านะครับ ปลอดภัยแน่นอน เพราะว่าพี่ก็กดซื้อมาที่ใต้คลิปนี้ มาดูว่าข้อดีนะครับผม หลังจากพี่ทำการใช้มาเป็นอย่างไรบ้าง ให้ดูก่อนว่าเรื่องของตัว body ซึ่งตัวดีไซน์มีความสวยงามในการเก็บ detail ในการออกแบบจริงครับ อันนี้คือตัวฝาหลังของตัว Redmi Pad 2 นะครับ นี่ถือว่าทำได้ดีมากกับตัวดีไซน์ที่มีความสวยงามในการออกแบบจริงครับ ซึ่งพี่ชอบตัว body ของตัวนี้มาก รู้สึกว่าในการออกแบบโดยใช้ตัวเครื่องที่เป็นตัวโลหะแบบชิ้นเดียวทำให้ดีไซน์มีความทันสมัยมีความสวยงามจริงครับนี่กล้องหลังคือ 8 ล้าน ตัวนี้มี AI Camera ให้เรามานะครับผมสำหรับตัวกล้องหลังนะครับ นี่อันนี้คือสีสันของตัว body ถือว่าทำออกมามีความสวยงามในการเก็บ detail ของตัวกล้องจริงนะครับ ซึ่งพี่ชอบมากในการพกพาถือว่าพกพาได้ง่ายพอสมควรเลย กับตัวนี้ให้มาน้ำหนักเพียง 510 กรัม กับความบางเพียง 7.36 มิลลิเมตรนะครับ ก็ถือว่าทำความบางออกมาได้ดีพอสมควร ลำโพงมีลำโพง 4 ตัว ลำโพงคือลำโพง Dolby Atmos ให้มาก็ถือว่าเต็มที่จริงครับสำหรับตัวลำโพงนะครับ นี่จัดเต็มมาก อันนี้มีปุ่มลดเสียงเพิ่มเสียง มีปุ่ม power บริเวณด้านบนของตัวเครื่อง ถ้าใช้แบบตัวแนวตั้งนะครับ ตัวนี้เนาะ นี่ อันนี้คือด้านข้างนะครับ ถือว่าดีไซน์เก็บ detail ในการออกแบบตัวเครื่องได้อย่างสมจริง พร้อมด้วยมีตัวรูหูฟัง 3.5 พอร์ตเป็นพอร์ต Type C ให้เรามา ก็ถือว่าเพียบพร้อมจริงครับ กับตัวนี้ที่สามารถทำการใช้งานสำหรับตัวแบตนะ fast charge ให้เรามา 18 วัตต์ กับแบตให้มา 9,000 มิลลิแอมป์อาวถือว่าแบตให้มาเยอะจริงครับ ตัวนี้เนาะในดีไซน์แล้วก็แบตถือว่าทำมาดีมากกับความบาง ซึ่งพี่ชอบมาก พี่จับแล้วรู้สึกว่ามันพกพาง่าย มันจับแล้วมันเข้ากับตัวรูปลักษณ์ของมือเราจริงนะผมถือว่าออกแบบมาได้อย่างลงตัวกับงบ rate 3,000 ถึง 4,000 ทำออกมาได้ดีมากนี้พร้อมหน้าจอให้มาเป็นหน้าจอขนาด 11 นิ้วนะผมเป็นหน้าจอ 16:10 นะครับ และให้มาเป็นหน้าจอที่มีความคมชัดจริงครับ 2.5K กับหน้าจอที่ให้มาสับพีนะ ถือว่าเพียงพอมากใช้งานได้ง่ายแล้วก็ใช้ตัว feeling touch กดมันมีความ smooth จริงครับ กับตัวหน้าจอที่พี่รู้สึกว่าทำออกมาได้ดีมากเห็นไหมว่ามันมีความ smooth มากกับหน้าจอให้มา refresh 90 Hz ครับ touch กดก็ถือว่ามีความ smooth จริงสับตัวหน้าจอเนาะถือว่า feeling โคตรดีผมกับหน้าจอความคมชัด 2.5K สู้แสงให้มา 600 นี้แล้วก็ความสว่างให้มาในการใช้งานสับพีก็ถือว่าเพียงพอนะครับผมตัวนี้นะครับนี่ลื่นไหลมากใช้งานได้โคตรง่ายเลยกับตัวหน้าจอ แล้วก็หน้าจอในการใช้งานเทคโนโลยีในการสัมผัสเมื่อหน้าจอเราเปียกตัวนี้ก็มีให้เรามาเรียบร้อยแล้วก็ support ในการป้องกันแสงสีฟ้าต่ำป้องกันซึ่งแสงไร้แสงอาทิตย์จากทีวีตัวนี้ก็มีให้เรามาในการป้องกัน ถือว่าฟังก์ชันของตัวในการใช้งานหน้าจอถือว่าจัดเต็มจริงครับนี่พี่ชอบมากกับในการ touch ในการกดบอกเลยว่า work มากกับตัวกล้องหน้าให้มาเป็นแน่นอนคือกล้องหน้า 5 ล้านนะ แต่คุณภาพสับกล้องก็ถือว่าใช้งานได้ดีพอสมควรเลย หลังจากพี่ใช้งานมารู้สึกว่าเป็นแท็บเล็ตที่ใช้งานได้ดีพอสมควรเลยนะครับผมนี่ครับ touch กดมันมีความ smooth มากนะครับ บอกได้ทำนี้ออกมาได้ลงจริงอนาคตก็จะสามารถอัปเดตเป็นตัว Xiaomi Hyper OS นะผม 3.0 ได้ ปัจจุบันนี้คือตัวเป็นตัวที่เป็นเวอร์ชัน Hyper OS 2.0 นะครับผมแล้วก็เป็น Android 15 นะสปี Android ตัวนี้ก็ถือว่าใช้งานได้มีความเร็วจริงครับ กับตัวนี้ RAM 6 GB บวกเพิ่มอีก6 GB ได้กับ CPU Helio G100 Ultra เป็น CPU จากค่าย MediaTek ตัวนี้ความเร็ว Octa Core คือ 2.2 GHz ถือว่าทำออกมาได้ดีมากกับตัว CPU ตัวนี้ ซึ่งพี่เล่นเกมมาในการปรับตัวเกมนะ CPU เล่นดีมาก ROV ปรับสูงสุดบอกเลยว่าสบายหายห่วงนะครับผมเกม Genshin Impact ปรับมันกลางๆต่ำๆก็ถือว่าเพียงพอเกม Free Fire ปรับสูงสุดก็ถือว่าสบายหายห่วง PUBG กลางๆ ก็ถือว่าเพียงพอ ถือว่า CPU ทำออกมาได้ลงตัวจริง ซึ่งพี่ใช้งานตัวนี้มารู้สึกว่า CPU บอกเลยว่าไม่ได้ไก่กาให้มา touch กดมันมีความ smooth จริงครับ กับตัวนี้บอกเลยว่า work มาก ซึ่งพี่รู้สึกว่า happy มากหลังจากพี่ทำการใช้งานมานะครับนี่ผมบอกว่ามันมีความ smooth มาก ไม่รู้ว่ามันในการตั้งค่าเป็นอย่างไรตัวนี้สามารถทำการ support กับ Wi-Fi 4 Wi-Fi 5 ในการ support แล้วก็เป็น Bluetooth เวอร์ชัน5 เนาะถือว่า Connect มีความรวดเร็วจริงครับในการใช้งานจริง ซึ่งพี่รู้สึกว่าตัวนี้ support เป็นบลูทูธที่เป็น SBC AAC ก็ LDAC ตัวนี้ support กับบลูทูธเวอร์ชัน5.3 นะถือว่าทำออกมาได้ดีมากกับตัวบลูทูธนะครับนี่ใช้งานดีมากแบ่งหน้าจอได้ผมตัวนี้แล้วก็ทำการยกเพื่อปลุกแล้วก็แตะหน้าจอ 2 ครั้งเพื่อปลุกจอตัวนี้ก็มีให้เรามาถือว่าฟังก์ชันครบแล้วก็เยอะแยะมากมายจริงครับนี่หน้าจอหลักก็มีซึ่งพี่ชอบมาก อันนี้เป็นข้อดีเลยที่พี่ชอบมากคือการใช้งานตัวหน้าจอหลักนะครับแล้วก็คลาสสิกให้เรามาในการปรับเปลี่ยนก็ถือว่าทำออกมาได้ดีพอสมควรเลยกับตัวนี้นะครับบอกเลยว่า work มากครับแล้วก็มีการแสดงผลและความสว่างให้เรามาในการปรับตัวความเป็น auto หรือว่าปิด auto ไว้ผมแล้วก็มีการปรับตัวอัตรา refresh นี่ คือทุกอย่างคือจบมากมาย คือมีการปรับตัว 60 เฟรมแล้วก็ 90 เฟรมตัวนี้ก็มีให้เราในการปรับนะครับ ถือว่าอัตรา refresh ทำออกมาได้ดีพอสมควรเลยอ่ะเอาตรงคือดูดีมากอ่ะ เฮ้ย เอาตรงแบบใช้งานได้พอสมควรเลยในการ touch ในการกดนะครับ แล้วก็เสียงนี้สามารถทำการปรับตัว Equalizer เพิ่มเติมกับตัวเสียงได้ ซึ่งพีปรับเสียงที่ผมนี่ครับผมปรับเป็น Dolby Atmos ก็ได้ว่าปรับเป็นตัว Xiaomi เสียงอะไรผม ซึ่งถือว่าทำออกมาได้ดีมากกับตัวฟังก์ชันของตัวเสียงนะ นี่ Equalizer ปรับเป็นปรับแต่งได้ เป็นล็อกได้ เป็นแจ๊สได้ เป็นป๊อป เป็นคลาสสิก ฮิปฮอป blues อิเล็กทรอนิก เมทัล ถือว่าปรับได้ถึง 9 รูปแบบในการปรับตัว Equalizer หรือว่าค่าตัว EQ นะครับ ถือว่าทำมาดีมาก แล้วก็ตัวนี้สามารถทำการใช้งานในการโคลนแอปพลิเคชัน ตัวนี้ก็มีให้เรามาในการโคลนแอปผม ซึ่งโคลนได้เกือบทุกแอปนะครับ คือเยอะจริงในการโคลนแอปนะครับ แล้วก็ตัวนี้สามารถทำการใช้งานในการเชื่อมต่อกับปากกาหรือว่าคีย์บอร์ด ซึ่งพีชอบมากคือกับแท็บเล็ตราคา 3,800 บาท แต่สามารถทำการใช้งานในการเชื่อมต่อกับปากกาผมตัวนี้ ซึ่งพีทำการสั่งซื้อเพิ่มกับเจ้าตัว Redmi นะครับผม Smart Pen กับตัวปากกาที่ใช้งานขีดเขียนถือว่า Connect ง่ายมาก เช่นพีทำการเชื่อมต่อกับตัวบลูทูธเสียบผมตัวนี้ ก็ทำการ Connect ผมนี้ครับ บอกเลยว่าเป็นการที่ใช้งานได้ดีพอสมควรเลยหลังจากพี่ทำการใช้งานมานะครับ นี่เห็นไหมว่าคือฟังก์ชันต่างๆ คือมีให้เราเยอะแยะมากมาย เช่นพี่เชื่อมต่อบลูทูธก็แสดงเปอร์เซ็นต์ของแบตเตอรี่มาว่าแบตของเราเท่าไหร่นะครับ นี่ถ้ากดมันมีความ smooth มากแล้วก็สามารถเอาปากกาลอยขึ้นมาเพื่อทำการ select ตัวนี้ก็มีฟังก์ชันให้เรามาผมบอกเลยว่าปากกาทำออกมาได้ดีพอสมควร แล้วก็มีความสวยงามของตัวปากกาจริงที่ขีดเขียนออกมาครับผมบอกเลยว่า work มากซึ่งไปใช้งานมาคือเป็น the best จริงครับนี่ touch กดมีความ smooth จริง อันนี้เป็นข้อดีของปากกาเลยที่เชื่อมต่อกับแท็บเล็ตราคา rate ไม่เกิน 4,000 ของตัว Xiaomi หรือว่าตัว Redmi ได้อะถือว่าลงตัวมากเลยครับนี่แล้วก็ตัวนี้ปากกาตัวนี้สามารถทำการเชื่อมต่อตัว Xiaomi Pad ไม่ได้ Xiaomi นะผมที่ใช้งานที่ฟังก์ชันต่างๆรุ่นใหม่คือปากกาตัวนี้คืออารมณ์เหมือน Xiaomi Smart Pen เลย คือใช้งานแบบเดียวกันนะครับนี่ซึ่งพี่ขอแนะนำในการสั่งซื้อใต้คลิปนี้ หรือที่ตะกร้าสินค้าให้บางทีของของปากกาอาจจะหมดนะครับก็ขออภัยด้วยนะครับนี่ touch อ่ะมันมีความ smooth ในการกดในการ touch ของปากกามากครับผม feeling โคตรดีแล้วก็ปากกาจะมีฟังก์ชันให้เรามาเยอะ เช่นพีทำการกดปุ่มแรกค้างไว้เนาะจะเป็นปุ่มที่เอาไว้ในการตัวนี้ในการเขียนหน้าจอแล้วก็ปุ่ม 2 คือเอาไว้ในการจับภาพหน้าจอ เช่นพีทำการกดค้างไว้นะครับ แบบนี้ปุ๊บนี่ก็จะขึ้นมาให้เราทำการวาดหน้าจอเลยพีก็แคปเฉพาะตรงนี้พีก็ทำการขีดเขียนไหมผมพีก็ทำการแบบ นี่บันทึก เสร็จแล้วคือแคปหน้าจอง่ายมากนะครับผมตัวนี้นะครับมีแล้วก็ทำการใช้งานได้เลยนี่ เราก็เลือกว่าเราจะ select ตรงไหนตรงนี้ก็มีให้เราในการ select ถือว่าทำออกมาได้ดีมากเห็นเป็นวงกลมก็ได้ผมตัวนี้ถือว่าลงตัวมากกับการแคปหน้าจอ ถือว่าอองตรงถือว่าทำออกมาได้ดีจริงครับผมตรงนี้นะครับ นี่หรือว่าทั้งหน้าจอก็ได้นะผมในการแคปผมแล้วเราก็เอามาปรับแต่งในการวาดหรือว่าขีดเขียนเพิ่มเติมได้นะผมก็ถือว่าทำออกมาได้ดีมากกับตัวฟังก์ชันของปากกา เช่นเพียงการขีดเขียนหน้าจอพี่ก็กดค้างไว้ปุ่มแรกนี่ก็จะมีฟังก์ชันในการขีดเขียนขึ้นมาให้เราเลยนะครับนี่เห็นไหมฟังก์ชันคือเยอะแยะมากมายแล้วก็พี่ชอบมาก คือสามารถรองรับในการกดน้ำหนักเบา และก็กดน้ำหนักหนักตัวนี้ก็มีให้เรามา เช่นพี่กดเบาๆนะครับนี่อันนี้พี่กดหนักครับผมเห็นว่ารองรับในการกดนะครับ เช่นพี่กดเบาๆกดหนักนะครับ เห็นไหมรองรับจริงๆครับผมกดเบาๆนี่ครับผมถือว่าทำออกมาได้ดีมากกับการ support ตัวนี้นะครับ คือเอาตรงปากกา มันมีความลื่นไหล แล้วก็สามารถวางตัวข้อมือของเราไว้บริเวณหน้าจอของตัวเครื่องด้วยถือว่าปากกาคือ perfect จริง ควบคู่ในการใช้งานตัวผมตัว Redmi Pad 2 นะครับ นี่ รู้สึกว่ามันโอเคมาก ขีดเขียนโคตรดีอ่ะ มันมีความ smooth ในการขีดเขียนมาก แล้วก็รองรับในการกดหนักกดเบาจริงครับ นี่ปากกา ถือว่ามันมีแบบลวดลายเส้นอ่ะ ถือว่า work มากเห็นไหมว่าพีทำการกดหน้าจอใช่ไหมคือมือพีอ่ะจะไม่ได้เวลาพีไปใช้ปากกาใช่ไหมพีวางปุ๊บ แล้วปากกาจะจับเซ็นเซอร์ของตัวนี้ผมบอกเลยว่ามันจะไม่ยุ่งกับมือเลย ถือว่าทำออกมาได้ดีมากนะครับผมกับตัวนี้นะครับนี่พี่ใช้งานมา ก็ถือว่า work นะกับตัวฟังก์ชันของปากกา คือเป็น the best จริงและความคุ้มค่า ถือว่าคุ้มค่ามาก ขีดเขียนดี จดโน้ต จดเลคเชอร์ ทุกอย่างคือ perfect มาก แล้วก็สไลด์มันมีความ smooth มากผมดู คือสไลด์จริงดีจริงผมแล้วก็มาดูว่าตัวกล้องเป็นอย่างไรบ้าง กับกล้องหน้าให้มา 5 ล้าน กล้องหลังให้มาตัวนี้คือ 8 ล้านพิกเซลนะครับผม ตัวกล้องก็จะมีฟังก์ชันทั่วไปตามสไตล์ของแท็บเล็ตของ Xiaomi นะครับนี่มีการถ่ายวิดีโอ 1080p ให้เรามา ซึ่งพีก็ไปใช้กับตัวกล้องมา รู้สึกว่ากล้องให้มาก็ถือว่าเพียงพอนะ ในการถ่ายรูปผมนี้ครับ สีสันก็มีความสวยงามในการถ่ายรูปที่ดีพอสมควรนะครับนี่ ถือว่า work มาก ซึ่งเป็นข้อดีที่พี่อยากแชร์ประสบการณ์เลย พี่ใช้งานมาเป็นแบบที่ใช้งานได้ดีแล้วก็ฟังก์ชันก็ถือว่าครบจริงครับตัวนี้นะ นี่ครับผม เอาตรงคือดูดีมาก บอกเลยว่าฟังก์ชันคือลงตัวแล้วก็ใช้งานได้ง่ายพอสมควร เก็บ detail ของตัวกล้องได้อย่างสมบูรณ์แบบ แล้วก็มีความสวยงามจริงครับ อันนี้พีขอชื่นชมกับตัวกล้องของตัวนี้เลยนะครับ ถ่ายง่าย แล้วก็ตัวนี้ support ในการดูหนังฟังเพลง สามารถทำการ support เป็น L ก็สามารถทำการใช้งาน Multi Window ตัวนี้ก็มีให้เรามาในการใช้งานถือว่ามีความลื่นไหลจริงครับ นี่พีชอบมากกับตัวนี้หลังจากพีทำการใช้งานมา มันมีความ smooth จริงครับ แล้วก็มีความลื่นไหลกับตัวปากกา แล้วก็สามารถใช้งานกับตัวติดนิ้วดีมากนะครับผม ซึ่งพี่ใช้งานมามาดูว่าลำโพงเสียงจะเป็นอย่างไรบ้าง ในการเปิดสูงสุดกับลำโพง 4 ตัวนะครับ มาดูว่าในการเปิดลำโพงสูงสุดเสียงจะเป็นอย่างไรครับ
You can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, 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 go.
ถือว่าเสียงเบสเสียงกลางให้มาดีพอสมควรเลยกับคุณภาพของลำโพงตัวนี้ซึ่งพี่ใช้มาถือว่าเพียงพอจริงครับ ใช้งานได้ง่ายฟังก์ชันก็ถือว่าครบจริงแล้วก็ทุกอย่างถือว่ามันมีความ smooth ในการกดในการ touch จริงผมนี่ครับพี่ก็เป็น the best ของแท็บเล็ตที่ใช้งานดีมากกับงบ rate 3,890 บาทจากราคาเต็มคือประมาณผม 499 บาท หรือว่า 5,599 บาทนะครับบอกเลยว่าตัวนี้คือจบครบจริงครับ พี่ขอแนบลิงก์ในการสั่งซื้อใต้คลิปนี้ให้หรือที่ตะกร้าสินค้าให้ผมสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ